ต้อง
อย่าตกลงมานะคะ
เจอ
ตกลงมาก็แสนเอ็ด
ถูก
ตอนนี้เราจะใช้นี่อย่างเดียวนะคะนะโมนะโม
อ่าใช้ใช้กรรไกรเนาะใช้กรรไกรอ่ะนะโมนะโม
เนาะ อ่านนะโมดูด้วยนะโมดูด้วย
นะโมนะโมดูอ่านะนิดนึงลูกนิดนึงนิดนึง
เอาไม่เป็นไรเลยนะโมเก่งมาก
อ่า โอ้เก่งมากอืม
เดี๋ยวคุณแม่คุณแม่ช่วยแล้วหมาม่าช่วยแล้ว
นะ
อืมอันนี้
ครับนะ
นะโม
นะค่ะ
ครับ
เก่งมากโอ้
แม่อยู่เวร
แม่แม่แม่ไม่ได้มา
อ๋อนี่คุณน้า
อ่าคุณน้ากับพี่เลี้ยง
ก็ว่าทำไมตัวใหญ่ขึ้น งงมากเลยหรือว่าเราความจำเสื่อม
หน้าคล้ายกันเฉย
เก่งอ่ะ
อืม
เฮ้ยตอนนี้นะโมเคยดูยังลูก เคยดูยังคะอู้
เก่งจังเลยนะโมเก่ง
เอ้ ย
อืมไม่เป็นไรเลยใช่ไหม
อืม
ไม่เป็นไรเลย
เยี่ยมเลย
อ่า
บางทีไปกับเราไม่เคยอย่างนี้นะ
ข้างหลังนิดนึงนะคะ
นิดนึงนิดนึงลูกนิดนึงนิด
นะจ๊ะ
อ๋อ
นึง
เออเริ่มโตแล้ว
ไม่เป็นไรเลยนะโมเก่ง
อ่ากายกรรมหน่อยเนาะ
ไม่มีปัญหา วันนั้นก็แคะหูให้เด็กเท่านี้
รอ
แคะได้ข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งมันไม่ให้แคะ
อืม
คุยกันดิบดีข้างหนึ่งได้อีกข้างหนึ่งไม่เอาอ่ะ มันว่าไงนะกลัวแล้วไม่เอาละ
ไม่เอาแล้วเหรอฮะอืมเก่งเลยลูกอืม
อืม อุ๊ข้างนี้มันสั้นกว่าข้างนู้นนี่ อ๋อข้างนี้ผมแหว่งนิดนึง
ครับใช่
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราข้างนี้เป็นหลัก
ก่อนหน้า ก่อนหน้า
นี่มันตัดสไตล์เกาหลีเลยนะเนี่ย
อืมอืมอืม
โอ้ยเก่งอย่างนี้เดี๋ยวจะไปเล่นได้รางวัลแล้วเนี่ยโอเคไหม
เดี๋ยวมาแล้วติดใจแล้วเนี่ยนะ
โอเคไหม โอเคไหมหล่อแล้วเนี่ย
คุณลุงตัดมาตั้งเจ็ดปีแล้วมั้งใช่ไหมพี่แบงค์
ที่นี่น่ะเหรอ
ไม่ไม่ที่นี่สองปี
ใช่
ที่พี่ย้ายมาแต่ตอนนั้นตัดที่ร้านตรงไนท์บาซ่านั่นแหละ
อ๋อตั้งตัดคุณหมอไม่ได้ตัดลูกนี่
อ่าใช่ตัดผมกี่ปีแล้วไม่รู้อะ
ใช่
เจ็ดแล้วมั้ง
ตัดมาตั้งเจ็ดปีคุณหมอมีเมียคนเดียวเอง
อ่ะอ่ะพอแล้วฮะ
อุตส่าห์ชมชอบ
ไม่ไม่ไม่ชอบอะเดี๋ยวงานเข้าเหรอ เก่งๆลูกอืมสุด ยอดเลย
Oh no ด้วย
หืม
Oh no นะ
Oh no
Oh no ไหนบอก oh no สิ Oh no
เขาพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยเหรอ
ได้
เจ๋งเลยอ่ะ
เรียน
แล้วนี่ไปโรงเรียนยัง
ครับไปที่เนี่ยเกษมศาสตร์อะที่บอกที่
คุณน้ามาฝั่งนี้ค่ะ
โอเค
โอเค
ค่ะ
อันนี้ก็จะทำฝั่งนี้เท่าฝั่งโน้นนะ
อื ม
เย้
ครั้งต่อๆไปก็สบายละอืมอืม
ขอแค่ไว้ใจก่อนเรื่องอื่นไว้ทีหลัง
อืม
รอแล้วอ่ะ
พี่แบงค์ได้
ไหนที่หน้าใครไปทะเล
พี่แบงค์ได้ลูกค้าเพิ่มแล้วเนี่ย
ใครไปทะเล
ใช่
เดี๋ยวรอไปหาอาม่าเลยอ่ะ
เรา เราต้องสะสมวัยเนี้ย เพราะว่าไอ้ลูกค้าประจำผมเนี่ยมันหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบ
อ๋อ
จริง ๆ ตอนเนี้ยที่ผมเห็นนะ
เออใช่
อ่าน้ำโมจ๋าน้ำโมจ๋าอยู่
อ่ามามามา
ผมจำหน่ายไปแล้วสามคน
อุ้ยเปลี่ยนอันอันไหน อันนี้ฮาโลวีนไหม
เขาตาย
ใช่
ฮาโลวีนไหมไม่เอาเหรอ
ภาษาราชการเรียกจำหน่าย
อันนี้ไหมอันนี้ไหม
จำได้ทุก
เพลงที่น้องชอบอ่ะ
อ่าไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่ดึงไม่ดึงคันคันนิดหน่อยคันนิดหน่อยไม่มีอะไรลูกคันนิดหน่อยคันนิดหน่อย
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว นิดเดียวนิดเดียว อุ้ย
ถ้าเป่าพวกหาย
เออเป่าหายบุ้งเลยอืมอืมอ่าลุงเก่งมากเลยใช่ไหม
ดูสิมันจะพันคอไหม เราจะทำเป็นรากไซนี่เรียกข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าเราจะตัดข้างหน้าไม่ให้ตีนกานะครับ
อ่ะมานิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ขอตัดข้างหน้าหน่อยนะคะ
อืมนิดเดียวนิดเดียวลูก
โอ้ยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าไปหล่อไปกรุงเทพเลย
อืมที่หน้าไปกรุงเทพไปเที่ยว
ใช่คุณน้าจะตัดทรงนี้มาตัดกับเขาก็ได้นะ เขาตัดประจำเลยทรงแบบเนี้ย
โอ้ยจริงเหรอคะ
จริงดิ
ได้ค่ะ เฮ้ยเดี๋ยวค่ะรอบหน้าดีไหมรอบหน้าน้ำโมมันกับน้าดีไหมพร้อมกันเลยโอเคไหม
นะว่าไงเอาสูงขึ้นอีกนิดนึงไหมหรือว่าเท่านี้
เอาขึ้นอีกนิดนึงได้ไหมคะข้างหน้าข้างหน้า
ด้านหน้าได้สิ ต่อยาวไม่ได้ตัดสั้นได้เรื่อยๆ เนี่ย เวลาตัดข้างหน้า สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ให้มันลงลูกตามาลำคาญอ่ะ
ใช่
ตอนนี้เราก็จะตัดเงี้ยลำบากเราหน่อยไม่เป็นไร
อืม
เพื่อเด็ก
วันนี้หนู wash your hair หรือยัง หนู wash หรือยัง
อืม
หล่อแล้วนะโม
อ่าอืมเดี๋ยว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 คันนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวป้าป้าจับอยู่
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
อุ้มแม่อุ้มแม่
แป๊บเดียว
ไปร้านร้านก่อนก่อนนู้นอะ
อ่าฮะ
ตรงแถวไอ้พันอะไรอะ
อ่าฮะเป็นไง
โอ้จับกันจนแบบเหงื่อแตกตกอะ
เขาน่าจะกลัวคนอื่นไหม
กลัวเขากลัวโอ้พอแล้วลูกไม่ไม่เอา
กลัวคนแปลก
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ไม่เอาเข้า
หน้า
แป๊บเดียว moment moment please wait เนาะ
ปากลูก
wait ได้ไหม wait แป๊บเดียว
ตัวเอง
เช็ด
ปัดหน้ามัน
หลับตาหลับตานะโมหลับตาก่อน
อืม
หลับตาหลับตาหยีหลับตาหยี
รับตาก่อนเออ
อ่า ให้พี่แดงปัดจับ
คันคันหน้านิดนึงลูกนิดนึงนิดนึงนิดนึง
ถอยเลยทางนี้ถอย
นิดนึงนิดนึงหัน
ขอโทษขอโทษ
มาทางนี้
มาทางนี้หันมาทางนี้
ขอโทษขอโทษ
หันมาทางนี้เออได้ไหมพี่แบงค์ถนัดปะ
เปล่ากำลังดูว่าให้มันใกล้เคียง
ครับ อ๋อ
หน้าม้าอยู่ มันจะมีอันเล็กๆ ยาวกระหลอมประแหลมอยู่
ครับ
เดี๋ยวเก็บงานหน่อย
อ๋อน่าจะให้อีกไหมต้านอีกไหมหรือว่าพอละอย่างนี้
ข้างหน้าอีกนิดนึงได้ไหมคะ
ได้สิ
เอาอีกอ่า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 มาเกาเกาป้าเกาให้ป้าเกาให้
โมจ๋าโมจ๋าโมจ๋าโมโมจ๋าให้พี่แดงทำให้
เออเออ
หลับตาหน่อย หลับตาหน่อย
ครับตา
หลับตาใช่ เก่ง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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรป๊าป๊าอยู่ด้วยไงป๊าป๊าอยู่ด้วยไง
อืม
อีกนิดนึงหลับตา one two three four หลับตาโอเค good one two three four one two three four โอเคไหม
ใกล้เคียงกับสไตล์ญี่ปุ่นแล้ว
เนาะ เ
อืม
อีกสองเดือนกว่าจะทิ่มแล้ว
ออ
ตอนนี้
คาวาอิคาวาอิ
มามามาด้านนี้ด้านนี้
เฮ้ยมันเริ่มที่จะไอ้นั่นแล้วอะ
คันคันมันคัน
ไม่ไม่มันมันหมดสมาธิแล้ว
อ๋อ
มันเกินห้านาทีแล้ว
โมจ๋าโมจ๋าทางนี้
อ๋อนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวลูกเกาเกาเกา
อะแกะแกะมันออกก่อน
อ่าอ่า
โอเคอะ
มันกลัวไอ้นี่ไหมใดกว่าผมไหม
ไม่ไม่กลัวค่ะ
ไม่ไม่ค่อยกลัวพี่
เราเอานี่เป่าผมกันไหม
นี่เป่าเป่าลม เป่าลมเย็นก่อน นี
เอ่อ
เอาไหม เออ
เย็นจังเลย เย็นจังเลย เย็นจังเลยเหมือนพัดลมเลยเหมือนพัดลมที่บ้านเลยใช่ไหม
อืม
เย็นจังเลย
ร้อนอย่างคันอย่างเด็กไม่เอาไงอะปล่อยเถอะ
ใช่ อ่ะ
อีขอบขอบนี่ไปเก็บเอาเองก็ได้
ได้ครับพี่แบงค์
ถ้าที่โอ้เดี๋ยวก่อน
ฮะ
อีคุณหมอเปิดเอง
อ๋อไม่เป็นไร
อันนี้ไม่เอาขึ้นแล้วเหรอคะ
ครับ อ่าเอาเอาเอาขึ้นมา
เอา ลากไซไหมเอาขอขอข้างหลังนิดนึงค่ะ
ได้สิไม่มีปัญหา
อ่านะโมนะโมนะโมเปิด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 
กลัวกลัวเดี๋ยวมันจะเป็นรากไซ
ไม่คุมแล้วไม่คุมเอานี่
ให้
นี่
วางเฉย
อ่าเอาวางเอานี่วางเอานี่วาง
นี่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  เอาอันไหน เอาอันไหน
อืม
เอาอันไหน มีไหมมีมี police car ด้วยอุ้ยอันนี้ไม่เคยดูแน่เลยอู้อู้อันนี้ไม่เคยดูแน่เลย
อ่าอ่ามา
ปี๊บปี๊บอะ
มันก็หดคอแบบมันก็กลัวเหมือนกันนะเนี่ย
ปี๊บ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 
โอ้ถ้ามันไม่กลัวนี่แบตเตอเลี่ยนฟึบเดียวจบเลยอะ
อืม
ปี๊บปี๊บ
มันยากไงพี่
อู้
อ๋อใช่แบตเตอรี่มันมีเสียงนะ
พี่ต้องซื้อแบบไม่มีเสียงไม่มี
เป็นไปได้เหรอ มันมีอีกวิธีให้มันเล่นแบตเตอเลี่ยน
อืม
นึกออกไหม
ตอนอยู่บ้านที่เคยตัดก็ก็ไม่กลัวบางบางบางครั้งนะ
ไม่พอพอเรารีบตัดแล้วมันดึงไงแล้วมันเจ็บเขาไม่ชอบ
อ๋อ มันไม่ชอบใช่ไหม
จ้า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 
โอ้โหนักแข่งชันแข็งแรงมาก ดังแคะ
เออ
ดีนะฝึกวิ่งมา
เออเริ่มหมดหมดหมดที่แล้ว
วันนี้ตั้งใจจะย้อมผมสีชมพูตัดสีนี้ไปก่อนแล้วว่าจะย้อมผม
อืม
นึกขึ้นได้หลับไปก่อน
เอา
โอเคไหม
โอ้เดี๋ยวอีกนิดนึงทางขวานี้
อืม
เกือบลืม
อืม
โอ้โห คุณน้านี่แสดงว่าหลอกเด็กประจำ
อืม อืม อืม
คันคัน
ตอนนี้หน้าคุณหมอมาก เรียบร้อย อุ้มเด็กเอ
เย้ขอบคุณค่
ง
เก่งมาก
ะ ขอบคุณคุณลุงก่อน ขอบคุณก่อน
อืม
ขอบคุณค่ะ
ใช่
ดูอีกแล้วดูอีกแล้วเราอ่ะถอดเสื้อก่อนถอดเสื้อก่อน
มานั่งเอายืนลง
อ๋อสุดสุด
อือจีดี
ถอดเสื้อเลยสะบัดเลยใช่ไหม
จีดีจีดี
ใช่ นี่ไง นี่ไง เดี๋ยวเขาจะให้ดูทรงผมที่เขาถ่ายรูป ลูกค้าไว้
อืม
นี่ไง สไตล์พวกเนี้ยที่ช่างใหม่ ๆ มันตัดกันไม่เป็นอ่ะ
ดูดิข้างหน้าข้างหน้า
อ๋อเนี่ย
มีไหม
อืม
อีกนิดนึงเออไงหน้าไงหน้าหน่อยลูกไงหน้า
นี่แหละสไตล์ที่เขาชอบอ่ะ
เออโอเคโอเคหล่อละหล่อละหล่อละ
อ๋อเอาอ๋อชุดมาเปลี่ยนด้วยกัน
อืมใช่มาเปลี่ยน
นี่เขาเรียกอะไรนะ เมื่อก่อนอาจารย์ผมเรียกบ๊อบซัมเมอร์ช็อต
อ๋อ นี่ไหม
ไม่รู้มาตั้งชื่อยังไง
อ่า
โอ้แม่ ลืมปิดกด
เอ้า
บันทึกอยู่ไง
อ๋อ.